หน้าที่เนาะธรรมดา มาฟังกันก่อนว่า คำว่าอานิสงส์มันคืออะไรก่อนที่จะลง live stream อ่าที่เราพูดถึงได้รับอานิสงส์จากเราด้วยในการถวาย อ่าก็เรียกว่าการอธิษฐานผ้ากฐิน นะอธิษฐานผ้ากฐินทำให้เราได้อานิสงส์คำว่าอานิสงส์เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของบุญกุศล เหมือนกับคำว่า เราได้บุญกับเขาด้วย ที่เขาได้ถวายถึงแม้ ถึงแม้ เราไม่ใช่ ผู้ที่มาถวายเอง คุณโยมเข้าใจเนาะ เหมือนกับ เขาให้ทานสิ่งของอย่างที่เราพูดตอนเย็น โดยที่ไม่ได้หวังผลอะไร ที่ครูบาอาจารย์เขาพูดเลยอย่างเราจะไปค้นหาให้มาดูเราค้นหาให้เรียนรู้ให้รู้ว่าในส่วนนี้ มันทำให้เรารู้ไงเราอยากสนใจว่า ครูบาอาจารย์ท่านพูดมันจริงไหม ว่าการให้ทาน ไปแล้วเนี่ย เราจะไม่มีจุดมุ่งหมายใดๆทั้งสิ้น คือการสละแล้วทุกซึ่งทุกอย่าง มันคือการให้ทาน นั่นแหละคุณโยมนะ เราไม่ต้องการอะไรเลยนะนะคือเราให้ทานแล้วเนี่ย แต่สิ่งที่เราทานได้มันได้กลับคืนมาคืออะไร คือความดีคุณโยมคือได้บุญได้กุศลมันได้มาเอง คือเราไม่ต้องการจุดมุ่งหมายอย่างนั้นได้บุญได้กุศลน่ะคือเราทำแล้วมันได้มาเอง เหมือนกับอานิสงส์ที่เขาทานมาแล้ว อ่ะอานิสงส์ที่เขาเนี่ยเขาให้ เขาทานมาแล้วแต่เราเนี่ย มารับอานิสงส์ โดยที่มาร่วม เหมือนกับที่ว่าท่านเป็นผู้ทานเป็นผู้ถวาย ผ้าพระกฐินเอง ที่มานั่งฟังเราอธิษฐานตอนเช้า ขนาดเจ้าภาพท่านยังไม่ได้มาดูมาฟังเลยคุณโยมมีโอกาสขนาดไหนคุณโยมได้บุญได้กุศลมากเลยที่ได้เข้ามาร่วมในการรับฟัง การอธิษฐานผ้ากฐินของเรา นั่นแหละคุณโยมเหมือนกับท่านได้ร่วมทำบุญนี่คืออานิสงส์ นี้เหมือนกับท่านทำบุญร่วมนั่นแหละ คือลักษณะไหนคือ มโนกรรมจิตเราคิดแล้วว่า สิ่งนั้นคือบุญสิ่งนั้นคือคุณงามความดีมันก่อให้เกิดอะไร ความอิ่มอก อยู่ในใจความสบายใจ อ่ะ ไม่มีสิ่งไหน คุณ มัวมุคุณคุณมนมัวหมอง ภายในจิตใจของเราเนี่ย อ่า มันก็เกิดอะไรความผ่องใสภายในจิตใจของเรา ยิ้มแย้มแจ่มใสออกมาทำให้สุขภาพร่างกายของเรา อายุยืนยาวนานเป็นผลพลอยได้คือ นี่แหละคุณโยมถ้าเกิดว่าอารมณ์ดีทำให้มีความสุขชีวิตก็อายุยืนยาวนานนะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ค่อยมาเบียดเบียน นะนั่นแหละ จริงๆแล้วคนเราหลีกหนีไม่พ้นนะความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย นะอย่างนี้แหละคือคำว่าอานิสงส์ที่เราพูดถึง แต่เราหลีกหนีไม่พ้นแน่นอนความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย นะ ทุกคนต้องเจอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดว่าอานิสงส์มันคืออะไรก็อย่างที่เราบอกอธิบายให้ฟังแล้วว่าคือเหมือนกับเรามาถวายสิ่งของหรือเรามาทานผ้าพระกฐินเอง เราได้บุญได้กุศลกับเขาด้วยเนี่ยนั่นแหละ นั่นแหละคุณโยมก็เหมือนกับการเราทำบุญด้วยทำคุณงามความดีด้วย บุญก็คือคุณงามความดีนั่นแหละคุณโยม นะ บางท่านก็ตีไปเรื่องๆนานาอะไรทำแล้วจะได้บุญไหมจะได้บุญ ขนาดท่านยังตีความหมายคิดมโนกรรมของท่านหมดแล้ว คิดต่างๆนานาว่าตัวเองจะได้บุญไหม แค่คิดมันก็ไม่ได้แล้วคุณโยมไม่ต้องพูดถึง เห็นไหม เนี่ยวันไหนวันพระวันที่สิบสามใช่ไหมนั่น คือถ้าถ้าเรามัวไปคิดอยู่นั่นแหละ มันไม่ได้หรอกว่าทำแล้วมันจะได้บุญไหม มันเริ่มตั้งแต่ไม่ได้ตั้งแต่เราคิดแล้วอย่าไปทำเลยแค่นั้นแหละ นี่แหละก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการให้ทานก็คือการสละแล้วทุกทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่เรามี อย่างที่เรามีก็คืออะไรบ้างเรามีพอเพียงเพียงพอแล้วเราถึงจะทานได้ ถ้าคุณโยมไม่มี ก็ทานตามกำลังทรัพย์ที่ท่านอยากจะให้ เพียงแค่นั้นแหละทานก็คือการให้ นะทานก็คือการให้แต่ให้เราไม่มีจุดมุ่งหมายอย่าไปคิดว่าจะได้บุญ อย่าคิดว่า จะได้คุณงามความดีแต่สิ่งที่ท่านนั้นได้ทำนั้นมันย้อนกลับมาเป็นความดีและเป็นบุญกุศลของท่านเอง เราไม่ต้องไปคิดถ้าคิดนี่คือมันไม่ได้แล้วเฮ็ด อันนี้ก็ได้ที่ได้บุญหลายๆบ่ได้ดอก <laughs> การทานเราอย่าไปยึดบอกแล้วไงอย่าไปยึดอย่าไปยึดว่าจะได้บุญจะได้คุณงามความดีนี่หลายคนที่เขาคิดนี่แหละนี่หลายคนที่เขาคิด เราบอกนะจุดนี้ อย่าไปคิดนะถ้าคิดมันจะไม่ได้บุญได้คุณงามความดีเออ